เหตุการณ์นี้ที่เพชรบูรณ์ค่ะ สะเทือนใจโรงเรียนบ้านคลองสำโรง คือโรงเรียนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เปิด คือหมายถึงว่าปิดทำการไปแล้วหลายปีนะคะ ทีนี้ก็จะมีพระพุทธรูปประจำโรงเรียนที่เขาอยู่ด้านหน้าก็เป็นที่สักการะของชาวบ้านแล้วก็คนในโรงเรียน ปรากฏว่ามันหายไป ไม่ได้หายไปทั้งองค์คุณผู้ชม คือหายไปบางส่วน ถูกตัดเหลือแต่ข้อเท้า เป็นภาพที่ชาวบ้านบอกอู้สะเทือนใจจังเลย ทำไมโจรใจบาปมันทำแบบนี้นะเนี่ย Facebook เขาโพสต์ภาพนี้คุณผู้ชมพระพุทธรูปถูกตัดเหลือแค่ข้อเท้าลงไป โดยระบุว่าพระพุทธรูปปางลีลาประทานพรประจำโรงเรียนบ้านคลองสำโรง ตำบลชอนไพร อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ใครนะมันทำแบบนี้ บางก็มาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ถึงโรงเรียนจะถูกยุบมาหลายปีแล้ว แต่นี่เป็นโรงเรียนคู่หมู่บ้านของเรา บางคนนี่บอกว่า โอ้โห เห็นมาแบบ เห็นมาตั้งแต่เกิดอะ แล้วมาเจอแบบนี้นี่มันพูดไม่ออกเลยนะคะขอให้ตำรวจจับขโมยให้ได้ทีเถอะ และไม่ใช่แค่นั้นคุณผู้ชม ขโมยก็มาขโมยของในหมู่บ้านเนี่ยหายไปหลายอย่างเลยนะคะ นักข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านคลองสำโรง เพื่อจะพูดคุยกับนายประสิทธิ์ภักดีอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีอดีตครูใหญ่ บอกว่าเมื่อประมาณ สามสิบ ปีที่แล้ว เจ้าอาวาสได้มอบพระพุทธรูปปางลีลาประทานพรสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรให้กับโรงเรียนค่ะ กระทั่งเกษียณอายุราชการไปหลายปีต่อมาโรงเรียนถูกยุบไปรวมกับอีกโรงเรียนหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตร โรงเรียนก็เลยถูกปล่อยทิ้งร้าง ชาวบ้านก็มาช่วยกันถางหญ้าตัดต้นไม้เป็นประจำค่ะ ล่าสุดชาวบ้านเขามาเกี่ยวหญ้าให้วัว สังเกตว่าพระพุทธรูปนี่หายไปไหนนะ แล้วก็มีคนร้ายน่าจะไม่ต่ำกว่าสองคน คงจะเป็นพวกรับซื้อของเก่าละมั้ง หรือไม่ก็เป็นพวกติดยา มาขนมาตัดไปแบบนี้นะคะ คือเขาก็ฝากไว้หน่อยว่าโจรถ้าดูข่าวหรือถ้ารู้แบบเนี้ยเอามาคืนเธอไปครอบครองแบบนี้นี่มันบาปนะ อยู่ไม่เป็นสุขแน่นอนนะ ฟังหน่อยนะคะ เสียงของอดีตครูใหญ่โรงเรียนบ้านคลองสำโรง
รู้สึกว่าตกใจเสียใจมาก
อืมครับ
เสียดาย ที่มีอยู่ในสภาพอย่างนี้
อยากฝากอะไรถึงไอ้หัวขโมยไหมครับ
ไอ้โจรที่มาจัดการเอาไปก็ขอมาคืน
อ่า
แล้วก็มาติดต่อไว้ให้ซะ
อืมครับ
อ่าเรามันเป็นที่มันทำร้ายจิตใจลูกศิษย์
ความสูงของพระพุทธรูป หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร คุณผู้ชม ก็โจรเนี่ยพยายามจะตัดจะเอาให้ได้ เข้าใจว่าด้านในน่าจะเป็นทองเหลืองไหมคะ ก็คงจะเอาไปขายต่อหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้เนี่ยในหมู่บ้านเขาบอกว่าของหายบ่อยมากเลย ไม่ว่าจะเป็นฝาตะแกรง ฝาท่อน้ำ ตะแกรงใส่ขยะ ตะแกรงเหล็กเผาศพในเวนในเมนก็หาย ตะแกรงเผาศพในเมนก็เอาอ่ะคุณผู้ชม ก็นี่ตำรวจก็ออกตรวจตาอยู่นะคะ คือในหมู่บ้านนี้เขาบอกว่ากลางคืนเนี่ยเขาก็ต่างคนต่างอยู่อ่ะ ไม่ได้มีตำรวจมาตรวจตาในช่วงเวลากลางค่ำกลางคืนแบบนี้ อาจจะต้องเพิ่มเติมตรงนี้เข้าไปหน่อย เพราะว่าขโมยมันชุมจริงๆอะค่ะ
ครับ
อืม